ช่วงสุขสร้างได้กับ Nescafe Red Cup สวัสดีครับ ในแต่ละวันนะครับเราต่างก็ผ่านเรื่องราวมากมายในชีวิตนะครับทั้งสุขทั้งทุกข์อยากให้ท่านผู้ชมนะครับมองหาแง่มุมดีๆของชีวิต แล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่ผ่านเข้ามานะครับ วันนี้นะครับผมเลือกภาพความสุขนะครับของคุณรัตยาเกตจันทร์มาร่วมแบ่งปันกันครับคุณรัตยาบอกเราว่าความสุขโบยบินอยู่ทั่วทุกที่ โดยได้ถ่ายภาพนี้ร่วมกับเครื่องบินเล็กณสถาบันการบินพลเรือนจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับเพราะเราเชื่อว่าความสุขนั้นอยู่รอบๆตัวเราครับไม่ต้องแย่งชิงไม่ต้องไขว่คว้าแค่เปิดใจรับสิ่งที่เข้ามาอย่างมีความสุขคุณเองก็สามารถแบ่งปันความสุขนะครับกับเราได้ที่ www.suksangdai.com เอาละครับถึงเวลานะครับที่เราจะมาอัปเดตความสุขคนไทยทั่วประเทศกันแล้วนะครับถ้านับจากภาพถ่ายความสุขที่ส่งเข้ามาร่วมแบ่งปันเป็น 100% นะครับตอนนี้พี่น้องชาวเหนือของเรานะครับความสุขอยู่ที่ 16% ครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับดัชนีความสุขอยู่ที่ 15.5% ครับภาคตะวันออกอยู่ที่ 13% ของพื้นที่ทั้งหมดนะครับส่วนภาคใต้อยู่ที่ 11.5% ครับปิดท้ายนะครับที่ภาคกลางและกรุงเทพนะครับดัชนีความสุขอยู่ที่ 44% ยังครองอันดับหนึ่งอยู่นะครับอยากจะให้ดัชนีความสุขในจังหวัดหรือภาคของคุณนะครับเพิ่มสูงขึ้นนะครับอย่าลืมส่งภาพถ่ายความสุขมาเยอะๆนะครับที่ www.suksangdai.com จนถึงวันที่ 14 พฤศจิกายนนี้คลังภาพความสุขของเรากำลังขยายใหญ่ขึ้นคุณเองก็มีส่วนมอบความสุขให้คนอื่นได้นะครับ พบกันใหม่ศุกร์หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ความสุขที่เราสร้างเองเนสกาแฟเรดครับ